ปอเปี๊ยะกรอบๆ ตอนใหญ่ๆ เพิ่นว่ากรอบๆ แซ่บๆ มาซิมเบิ่งพร้อมกันทุกคนมื้อนี้เด้อ สามตอนนี้เพิ่นขายแค่ 50 บาท แซ่บอีหลีทุกคน แล้วก็ได้ตอนใหญ่พร้อม บ่ต้องเฮ็ดเอง น้ำมันก็แพง ข้าวของก็แพง จัดไปมื้อนี้ ทุกคน ขออนุญาตเทใส่แก้วนี่เนาะ ถ้วยน้อย มีแต่ถ้วยใหญ่ๆ แหม น้ำจิ้มเพิ่นก็รสเด็ดทุกคน ไม่ได้โปรโมทเด้อ แต่แซ่บ เพิ่นแซ่บ เพิ่นแซ่บ นี่เลยเพิ่นให้มาถุงใหญ่ๆ เลยน้ำจิ้ม ผักแอมเพิ่นก็มีหลายทุกคน ให้เยอะมากๆ ฉ่ำๆ ขออนุญาต ขอประทานโทษ ขออภัยทุกๆ คนเด้อ สาระแหน่ อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ สะระแหน่ อื้อหือ กรอบ ไม่ต้องทำเองทุกคน น้ำมันกะแพง ผักกะแพง เมิดนี่ 50 บาท ซื้อกินโลดเนาะ อื้อหือ ผักเพิ่นให้มา อันนี้ผักหยังนี่ ผักอีหยังคือส้มๆ ผักติ้วบ่ แม่นบ่ น้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บ ฉ่ำๆ ต้นหอมผักชี ชะพลู ผักออร์แกนิกก็มี มากินก่อน น้ำจิ้ม ไฮไลท์ เข้มข้น ทุกคนดูนะ ใส่แบบเยิ้มๆ ไปเลยเด้อ มา คำใหญ่ๆ อีกคำหนึ่ง นี่ก็เข้ากัน ออกเปรี้ยวๆ ผักเม็ก ผักเพิ่นให้มาเข้ากันดีๆ ห่อใบชะพลู มา แซ่บอีหลีทุกคน อันบักใหญ่ เติมน้ำจิ้มอีก แบบนัวๆ ยั่วๆ เลย อื้อหือ ฉ่ำๆ ทุกคนเห็นไหม อื้อหือ น้ำจิ้มฉ่ำๆ มากินด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ อย่าว่าข้อยกินอ้างเด้อ อื้อหือ กรอบๆ แซ่บๆ เพิ่นทอดมาให้ใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลย กินอย่างต่อเนื่องไม่ขาดคำ ยัดเข้ายัดเข้าแบบแซ่บ นี่เสียงกรอบปะ แป้งนุ่ม ใจหลาย ยุ่นใหญ่ เอ้ย แท่งใหญ่ <laughs> โคตรอร่อย คุ้มอยู่เด้อ ทอดใหม่ๆ กรอบๆ แต่ว่าถ้าวางไว้มันเย็นสิบ่แซ่บ ได้ฟ้าวกิน ทุกคนได้ยินเสียงกรอบปะ สะระแหน่เข้ากันคือกันนะ ปอเปี๊ยะนี่มันเป็นขนมหวานหรือเป็นอาหาร คล้ายๆ ของคาว แต่กินเป็นอาหารกินเล่นก็ได้ แบบแซ่บทุกคน